สังเกตพระสององค์นี้ อันนี้ สองสี่เก้าห้า สองห้าศูนย์เก้า อายุห่างกัน สิบห้า สิบสี่ปี ใช่ไหม ถูกไหม นี่นี่นี่ ผมจะให้ท่านดูเนื้อ นี่นี่ อายุห่างกันสิบกว่าปี อันนี้วัดหลวงปู่นาคนะ อันนี้ วัดอรุณ นี่ นะดูความเก่าความเก่า ดูความแห้ง อันนี้วัดอรุณ ใกล้กันเลยไหม แยกออกไหมแยกออกไหม นี่นี่นี่ ห่างกันสิบสี่สิบห้าปี นี่ แยกแทบไม่ออก นี่ ปึ๊บ เห็นไหม นิดหนึ่งอ่ะนิดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว คู่ ปึ๊บ นิดดิงนิดดิง ความยับเยินนิดนึงเห็นไหม เห็นไหม เวลาท่าน จะเรียนรู้ก็หาพระองค์เล็กๆนี้มามามาเรียนรู้ได้ วัดอรุณ นี่มีหลังตาแผ่นดินทั้งหลัง เห็นไหม มีต้นต้นแบบมาจาก เก้าห้าหลวงปู่นาคอะ ที่หลังตาแผ่นดินที่เขาตีเก๊กันอะอันนั้นต้นแบบอันนี้ เห็นไหมวัดอรุณแต่อันเนี้ยยอมรับว่าแท้แต่ว่าตีหลวงปู่นาคเก๊ ผมก็เอ๊ะแล้วแต่นะ หรือว่าองค์นี้ก็ นี่ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง เทียบให้ดูเทียบให้ดู ปีเดียวกันศูนย์เก้า เปรียบเทียบเปรียบเทียบ นะนิดเดียวนิดนึง สิบห้าปี แต่หลวงปู่นาคเนี่ยเนื้อเขาจะเนื้อสมเด็จอยู่แล้วเขาก็เลยดูเก่าไง มีมวลสารสมเด็จเยอะองค์นี้ดูห่างเลย นี่วัดอรุณเหมือนกันนะ เห็นไหมมีตาแผ่นดิน บางคนตีเป็นเก้าห้าเลยนะ เป็นเป็นหลวงปู่เผาเลยนะเห็นไหมองค์นี้ชัดเลย เห็นไหมห่างกันชัดหน่อยองค์นี้ สภาพคนละสภาพนะ องค์นี้ดูเก่าเลยเหมือนแบบสมเด็จโตเลยไหม แต่ยังไม่แกร่งนะถ้าสมเด็จโตก็จะแบบเหมือนหินอ่อนเลยไหม นี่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  เนื้อยังไม่จัดไงถ้าเราเจอเนื้อเขาจะจัด อีกหน่อยก็จัดแหละเนี่ยทิ้งไว้นานๆนะถ้าเอาไปใช้หน่อยดูดุจัดเลยนะ นี่ ขยับไปอีกนิดนึง อันนี้เก้าห้าใช่ป่ะ อันนี้แปดห้า อีกสิบปี ต่างกันสิบปี นี่นี่นี่เอานี่ลงก่อนเดี๋ยวหล่น นี่นี่ห่างกันสิบปี เห็นไหมดูความแห้งดิ เห็นไหม อันนี้ดูแห้งเลยอันนี้ก็เนื้อวัดระฆังเยอะนะ อันนี้เจ้าคุณสุพจน์ เจ้าคุณสุพจน์อ่าอะไรนะลืมละวัดสุทัศน์ ได้มวลสารเจ้าคุณสุพจน์นี้เขาสะสมมวลสารของสมเด็จโตไว้ หลายปี๊บ ตามประวัตินะ หลายปี๊บปี๊บละกี่องค์อ่ะท่านก็คำนวณเอา พวกแตกหักอ่ะแล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาบริจาคให้เพราะรู้ว่าจะทำพระ ชาวบ้านที่เขามีสมเด็จโตแตกหักเขาก็มาให้เจ้าคุณสุพจน์ผมเก็บไว้สร้างพระเนี่ยดูดิ ห่างกันสิบปี นี่ แปดห้าแปดสี่ สองสี่แปดสี่อันนี้สองสี่แปดห้าดูดิ เห็นไหม สิบปี ก็ดูยากนะแต่นี่แห้งกว่านิดนึงเห็นไหม กว่าจะดูเป็นว่าแห้งขนาดไหนนี่วินานนะ ต้องทำความเข้าใจนะ ต้องดูพระเก๊ด้วยนะโอ้ดูข้างหลังไม่รู้เลยเพราะข้างหลังนี่อันนี้ใส่กรอบไง ดูโดนฝนโดนฝน ดูด้านไหนจะรู้ ก็ไม่รู้อีกอันนี้คนละเนื้อ โอเคนะ นี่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  เก่าลงมาอีกเก่าลงมาอีก นี่ ผมตีเป็นวัดระฆังนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า อะไรนะ สมเด็จสุกไก่เถื่อน ผมตีเป็นวัดระฆัง หรือหลวงพ่อโตนะตุ๊กตาองค์เนี้ย มองไม่ชัดเลย เงามันบัง เงาผมบัง ชัด ให้ดูให้ดู ดูยากนิดนึงนะคนละเนื้อเดี๋ยวก่อน พี่ขากับพี่ขา เอาด้านหลังให้ดูดีกว่า ถ้าแยกว่า เนื้อแห้งหรือไม่แห้งได้นี่ก็ เริ่มเป็นละเริ่มเป็นนี่นี่นี่ เป็นรูๆเลยไหมทุกตา อันนี้เนื้อยังฉ่ำอยู่ไหมเนี่ยเนี่ย พอเทียบกันรู้เลย เห็นไหม เห็นไหม อ่าดูนี้ ดูเนื้อ ดูเนื้อตรงนี้ เก่ากว่าหลายปี เห็นไหมเดี๋ยว ไม่เข้าใจดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดกล้องตัวนี้ เดี๋ยวจะพระจะหล่นไม่หรอกผมไม่ถนัดเดี๋ยวขออนุญาต ขยับ ชัดๆ นี่นี่นี่ มันต้องดูกายภาพด้วยไง ความยุบย่นอ่ะเห็นไหม นี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมไหม ปึ๊บ เห็นไหมนิดนึงนิดนึงไม่นิดนะเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมพอมองอย่างนี้รู้เลยพอขยายชัดๆรู้เลย เห็นไหมไหม นี่นี่นี่ ดูดูนี่ แห้งกว่าเยอะเลยไหม นี่น้ำมันน้ำมันย้อยละน้ำมันย้อย มือสั่นมือสั่นนี่นี่ดูดูที่ขา ดูนี้ นี่ นี่ นี่ผมตีทันสมเด็จโตเลยนะองค์เนี้ย นี่ แยกออกไหมแยกออกไหมดูเนื้อดิดูที่เนื้อ ว่าเก่ากว่า แยกออกไหมแยกออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยว หันหลังหันหลัง ปึ๊บ อืมดูที่เนื้อ ปึ๊บ มองเนื้อมองเนื้อ ไหมปึ๊บ ไหม แยกออกไหมว่าเก่ากว่า ปึ๊บ อืมนะ นี่นี่นี่ ปูหน้าปูหน้า ห่างกันสิบปียากหน่อยนะถ้าสิบปีนี่ก็จะใกล้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ได้สมเด็จโตไปเยอะไงมวลสารสมเด็จโตเยอะ เจ้าคุณพจน์เนี่ย ปึ๊บ ห่างกันสิบปีปึ๊บนี่ นี่ ใกล้กันเลยไหม เวลาท่านท่านเล่นอ่ะ ท่านจะเรียนรู้เนี่ยท่านก็หาพระองค์เล็กเนี่ยราคาถูก นี่ผมจับมาร้อยเดียวนี่ ดูไม่ยากด้วย ดูง่าย อันนี้ผมก็ซื้อมาร้อยเดียวผมบอกตรงเลย เจ้าคุณสุพจน์ดูพิมพ์อ่ะ ดูเนื้อเก่าๆไว้ฮะ ดูเนื้อจากความความเก่าอ่ะ เราก็จะได้ของดี ถ้าเราดูสมเด็จ ดูธรรมชาติความเก่าเป็นเราก็เดินหาได้ ถูกๆเนี่ย คนขายเขาไม่รู้ว่าอะไรแต่เขารู้อย่างเดียวว่าเก่า ก็เลยซื้อมาร้อยนึง อันนี้คนขายก็บอกว่าระฆังวัดระฆังคนขายใจดีร้อยเดียวเหมือนกัน อืม นี่ดูตรงนี้ดูนี้ องค์ที่นี่พงนี้ผมไม่รู้นะวัดอะไรแต่ดูเก่า เก่าเลยอ่ะ ดูดิ นี่นี่นี่องค์นี้ผมยังไม่รู้นะวัดอะไรผมจะซื้อลักษณะเนี่ย พระไม่รู้ที่ ซื้อมาก่อนอะ ถ้าไม่รู้ที่แล้วเนื้อถึงเนี้ยผมซื้อมาก่อน พระแท้แน่ๆพระสายวัดระฆังแน่ๆ แต่เป็นคะแนนที่ไหนแค่นั้นแหละ นี่ดูดิเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต นี่ ดูดิย่นเลยนะ เห็นไหม แท้แน่ๆแหมกล้องไม่ชัด ได้จริง นี่ เนื้อออกน้ำมันนิดๆพระองค์นี้แตกนะ ผมเห็นรอยแตกข้างในแล้วอือหือ เก่ากับเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยดูดิ จับตัวกันเม็ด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 อะไรเนี่ยเก่ามากเลย ดีไม่ดีทันเลยอ่ะทันท่านเลยอ่ะองค์เนี้ย แตก ผมซ่อมแล้ว เนี่ยดูดินะเหี่ยวเป็นหนังช้างเลยไหม เนี่ยผมซ่อมสนิทเลย เนียนเลยมองไม่ค่อยเห็นเลยไหม มีรอยแตกอยู่ ตรงไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยเนี่ยเห็นไหมรอยด้านหน้าเห็น ด้านหลังนี่เนียนเลยผมซ่อม นะเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย นะโอ้โหดูดิ เนี่ยผมจะซื้อพระลักษณะเนี้ยมา เก่าแน่แท้แน่ไม่รู้ที่ผมก็ซื้อถ้าไม่แพงนะ โอเคนี่นี่อีกองค์ นี่ แต่องค์นี้ไม่เก่ามากแต่ว่าเริ่มมีความเก่านี่เดี๋ยวผมส่องให้ดู เริ่มเก่า ไม่รู้ที่เหมือนกันราคาไม่แพงหรอกพระพวกนี้ พ่อค้าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเก่งเดี๋ยวเรารู้เองนี่นี่ กล้องไม่ชัดละ เดี๋ยว ตัวนี้ เออ เนี่ยเนี่ยพระแท้ มีมูลสมมูลสารเดี๋ยวเรารู้เองละเนี่ยมีผงสมเด็จด้วยนะ มีผงสมเด็จ ก็เป็นการตัดสินใจเอ้ยตายวันละครั้งนี่แหละมีผงสมเด็จด้วย เดี๋ยวก็รู้ที่ดูดิ โอเคนะ นี่นี่ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ อีกองค์หนึ่ง ซื้อไม่ราคา สี่สิบหรือยังไงจำไม่ได้ละ จากแบกระดินเลย มาแตกๆอย่างนี้แหละอยู่ในกล่องก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเลยผมก็เปิดกล่องดูโอ้ เย็นเลย นี่ ลักษณะเนี่ยผมชอบเก่าๆตรงนี้ค่อนข้างจะน้ำมันหน่อย ฉ่ำน้ำมันหน่อย ไหมออกน้ำมันเหมือนหลวงพ่อกลวยเลย เนื้อแบบหลวงพ่อกลวยเลย แต่เป็นพิมพ์เหมือนว่าเออนี่นี่มีพระแตกหักด้วยไหม นี่ นี่นี่ไหม มีผสมพระแตกหัก ก็เป็นการตัดสินใจง่าย นี่นี่นี่ไหม เนื้อเหมือนหลวงพ่อกลวย อาจจะเป็นล้อพิมพ์ก็ได้ ล้อพิมพ์ของ สมเด็จ เนื้อน้ำมัน นี่ให้ดูรอยแตกนี่โอ้โหดูดิ เดี๋ยวไม่ยาก ดูรอยแตกดิ ว่าเก่าเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหไง เป็นชั้นเลยอ่ะเห็นไหมชั้นผิวชั้นใน เก่ากับเลยอ่ะ เลยเอาไว้ก่อนแตกไม่เป็นไร โอเคนะ ให้ดู ปึ๊บ วัดอรุณ นี่ใครไม่เล่นผมเล่นนะ ต้นแบบก็เก้าห้าไงที่ก็ตีเก๊กันอ่ะ นี่เออพิมพ์เดียวกันเลยเว้ย แต่เล็กกว่านิดหนึ่ง ไม่เท่ากันเลยเว้ย นี่ คล้ายกันเลยว่ะเออเว้ยคุณสังเกตเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ แต่นี่เก่ากว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนึงเดี๋ยวคลิปนึงแม่ พิมพ์เดียวกันเลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่องอีกทีก่อน เอาวิจัยอีกทีก่อนเอ้ ย่อมกว่านิดนึงเห็นไหม เดี๋ยวทำวิจัยก่อน ขออีกคลิปนึง พิมพ์เดียวกันอาจจะล้อพิมพ์ของคุณหน้า เห็นไหมย่อมกว่า โอเคโอเค ขอบคุณทุกๆท่าน ที่รับชม ไว้พบเจอกันใหม่ครับ อ๋อองค์เล็กๆผมก็ชอบนะไม่ค่อยมีคนรู้จักดิเราก็จะได้ปุ๊กๆมาไม่แพงอ่ะ ขอบคุณครับ